กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาที่ศาลอากงสองเก่าหรือว่าปู่เจ๊กอีกครั้งหนึ่งครับผม แต่ว่าพอเที่ยงมาแล้วก็บ่เห็นไผครับ มีแต่ลุงต้อม ก็เลยให้ลุงต้อมไปนำเอานาเย็นหรือว่าแม่วาดมาเพื่อว่าจะสอบถามเบิ่งว่าตัวเลขที่นาเย็นเคยนั่งเอาได้ตัวใด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอเบิ่งก่อนครับพอผลครับลุงต้อมมาแล้วครับต้องรอถามกับลุงต้อมว่านาเย็นสิมาหรือบ่ครับผม
ไปให้แล้ว
ไปให้แล้ว
คุณไปให้บ้านเพิ่นไม่บ่ฮู้ให้เขาดอก
อ๋อ
ว่าบ่อยู่กับบ่อยู่อีหลี
ครับ
ก็ฮู้ว่าพอเทื่องมามันบ่อยู่ บ่ว่าดอก
<laughs> ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
เนาะปกติน่ะธรรมชาติของเพิ่นน่ะมันก็สิมาคือเก่าล่ะ
ครับธรรมศาสตร์ บ่อยู่ครับท่านผู้ชมไปให้แล้วว่าซั่น
ไปกรีดยางแล้ว
ว่าไปให้แล้ว ก็บ่เป็นหยัง ครับท่านผู้ชมเฮาเดินทางมาแล้วเฮาก็จะมาถามกับลุงต้อมครับผมเพิ่นเป็นเจ้าของที่ถึงเพิ่นเคยมีโชคมีลาภครับผมก็พลาดไปงวดที่ผ่านมางานงวดเดียวครับนอกนั้นก็ได้แทบมาแทบทุกงวดเนาะ
ต่อเนื่องอยู่เนาะ
แม่นได้ต่อเนื่องอยู่มาผ่านงวดเดียวคืองวดหนึ่งหันเพราะว่ามักเลขตัวเดียวกันหลาย
ครับ
วันนี้ความฝันก็บอกวันนี้ก็เลยพลาดไปนะครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาถามเบิ่งลุงต้อมฝันแล้วบอกงวดนี้
ฝันซุมื้อ
ฝันซุมื้อ
เมื่อคืนก็ฝันว่าได้ขี่หกล้อ
โอ้ขี่หกล้อ
ก็อันพ่อบ้านนางเย็นน่ะคือเก่าน่ะขับให้ขี่
โอ้เพิ่นเป็นคนขับให้ลุงต้อมขี่
ครับ ขับให้ผมขี่เพิ่นว่านั่งเบาะบ่นั่งแล้วผมว่าก็ฟ้อนนอน กิ่งเลยฟ้อนเนาะ เออก็มีแต่ฝันม่วนๆเนาะน้ำปู่ผมบ่มีซีเรียสหยัง
อ๋อ ไม่ว่าฝันว่าเพิ่นไปบอกแล้วว่าเอาเงินไปให้เห็นว่า
ก็สามรอบแล้วให้
เอาไปให้สามรอบแล้ว
ครับแต่บ่ทันติดใจบ่ทันตัดสินใจเพราะว่าถ้าไหว้ถ้าพอเทื่องไหว้มื้ออื่นก่อน
อืม
เออก็จะ
แต่ส่วนตัวแล้วมักตัวใดเอาบอกซะก่อนก่อนที่จะไหวมืออื่น มันสิตรงกันบ่
คันต้องมักก็สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
ครับ
สองห้าศูนย์ก็มีหยัง
สองห้าศูนย์กับหนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
ก็มาหาสิบบาทก็ห้าศูนย์เท่านั้นมันก็คุ้มเดียว
เป็นหยังว่าสองห้าศูนย์
ก็ปูแล้วเอาไปให้สองร้อยห้าสิบ
โอ้ปู
ปูแจกเอาไปให้สองร้อยห้าสิบแบ่งร้อย
ปูเจกเอาไปให้แล้วสองร้อยห้าสิบ
แบ่งร้อยสองใบแบ่งห้าสิบใบหนึ่ง
ครับ
ครับเทื่อที่สองก็ใบร้อยใบแดงใบหนึ่ง
อืม
อันล็อตสามก็ เอาไปให้ห้าสิบบาท
เป็นหนึ่งห้าศูนย์
สามละ ครับ
สองห้าศูนย์จังสี่บอก
ครับ
เนี่ยที่ว่าได้ยินว่าอหยังอีกกันนี่ตัวหนึ่ง เพิ่นบอกว่าจังไหนอีก
สี่หก
หืม
สี่หก
สี่หก
ครับ
อืมสี่หก
ก็เป็นขันเป็นตอนเนาะก็บ่หลายดอก สองโต้
แล้ว ยังว่าศูนย์สี่เจ็ด
สาม ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดนี่อันที่ปกติเขาไหว้เขายังสิล่ะผมก็จดไว้เนาะ
อ
เออืผู้ใดมาจังใดก็เอาหมดนะจดไว้หมดก็มานี่
ม
ก็มาเสี่ยงก็จังอธิษฐานน้ำปู
อืมศูนย์สี่เจ็ดนั่น
ครับ ครับ
เอามาเสี่ยงแต่ว่าตัวตัวลุงต้อมเองนี่มักก็คือสองห้าศูนย์
ครับ สองห้าศูนย์
ครับผม
ห้าศูนย์เท่านั้นละบ่หลายดอก
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
ครับ เรื่องหลายก็สองพันนี่ล่ะบ่หลายน้อยๆ
ก็ได้ยินข่าวว่ายายน้อยสิจัดหนักบ่งวดนี้
ครับยายน้อยเพิ่นจัดหนักเพิ่นว่า
<laughs>
ได้ก็บ่เสียใจ ได้ผู้อื่นได้ก็ดีใจเพิ่นว่าเราบ่ได้บ่เป็นหยัง
เออ เออ
เราคิดจังซี่เนาะก็ คนเว้าน้อยเนาะซื้อน้อยเว้าน้อยนำบ่ซาไผ
รู้จักอยู่บ่ตัวเลขเพิ่นสิซื้อ
บ่ทันถาม
ยินว่าหันว่าสิเอาสอยไว้ขายบ่
<laughs> สิลงทุนก่อนเพิ่นว่า
สิลงทุนก่อนอ๋อเพราะว่าที่ผ่านมานั่นยายน้อยเราพอได้
มันต้องลงทุนล่ะเพิ่นว่า
เราพอได้อันกระดอเนาะ
ครับ
เรา
บ่ตั้งแปดสามเราสามสี่บินไหน
บ่
สองร้อยคูณสองร้อย ร้อยคูณร้อยก็มันก็จะมีแต่แปดสามสามแปดเนาะบ่มีตัวอื่นใดนั่น
<laughs>
เว้าน้อยต่อยหนักคือกันเด้นั่น
ไปหน่อยแต่นัก <laughs> แต่งวดนี้สิจัดหนักนี่แต่บ่ได้ฮู้ลุงตอบบ่ได้ฮู้ว่าว่า
เออ ท่านฮู้ ให้ปล่อยให้เราเฮ็ดอันคันบักเบ้นก่อนก็บ่อยากอันนี้แต่เรายับไปอันไก่มองนอนล่ะเฒ่าเอ้ยปรึกษาเนาะ
ว่าเราสิให้ตัวใด โอ้
อู้เจ้าของยังคิดหนักอยู่เด้อผมว่าเนาะ
เออ
คนบ่มักซื้อมักเล่นเนาะยากได้เนาะ แต่ผู้เจ๊กมานี่ล่ะเราจังกล้าซื้อได้
อ๋อ แต่กี้เราเราเราเป็นคนสิบ่มักแม่นบ่
บ่มักบ่ซื้อเลขบ่เล่นการพนันแต่นำไปแต่วัดบ่ซื้อ
อื ม แสดงแล้วเราศรัทธาครับ
แต่ แต่คันใดเราซื้อเราเคยฟันอยู่กับช่วงปู่แจกล่ะได้นำกันสี่เจ็ดเนาะ
ครับ
ฟันว่าพ่อใหญ่จาด ขอกินน้ำเหล้า กินกะเมนกะสี่กะว่าสี่เนาะเออจาดกะเจ็ดแล้วว่ะแต่ผมก็ได้เราก็ได้แต่ผมปู่แจกบอกแต่เราเราฝัน
อืม อืม
ผู้เฒ่าในบ้านเลยได้ทั้งสองคน
อ๋อ <laughs>
ก็มา คือสิมาหย่อนๆเก่าแต่ว่าผมมักอยู่วังหัน สี่สองสองนั่น ในจินตนาการน่ะว่ามันต้องออกตัวนี้แต่ผมบ่ซื้อนะก็ว่ามันสิเข้าบ่ที่จริงกันผมจะตัวนี้ผมก็ได้หนึ่งเก้าผมก็สิได้
อ๋อ เห็นบ่
เพราะเพราะว่าสองเก้ามันสี่บินเนาะก็พันสองพันอยู่เพราะว่าหมอลมมาเห็นเนาะผมก็เชื่อเนาะลงไป
อ๋อ อ่า เออเออแม่นอยู่
ผู้แจกมักเงียบๆนำนำพ่อใหญ่
แม่นอยู่ผู้ซื้อล่มแม่นอยู่
มันก็สองคนน้องแพ้ก็บ่ไป เออเอาเงียบก็เงียบเนาะ ผมก็ได้สองเก้าผมก็เอาแต่สองเก้าเก้าสองเนาะ
อืม
เกือบเลยล่ะไก่เลยจอด
ครับ
คันคันผมเอาวังหันว่าคันตั้งใจคันเอาตัวในใจคือจังซี่ละ สี่สองสองน่ะก็บ่พลาดดอก เออหนึ่งเก้าก็บ่พลาด
อืม แสดงว่าแสดงว่างวดนี้ก็คือสิบ่พลาดที่สันทีลุงต้อมบอก
บ่พลาดดอกทั้งเต้นทั้งฟ้อนปานนี้เพราะว่าผมบนบนฟ้อนนี่ก็
สองห้าศูนย์
แต่งหน้าแต่งตานุ่งไหมเนาะ
เออ
ก็มีสร้างแล้วเรียบร้อย ก็สิมีผู้ซอยเต้นฟ้อนล่ะผมว่าสิให้พันหนึ่ง้คันลุงได้
โอ
เออ
ลุงต้อมบ่ต้องเสียพันดอกเอาแค่สองร้อยเต้นให้หมดมือฟ้อนให้หมดมือเพิ่นว่า
เออ
โอ้
ติดต่อไว้แล้ว
โอ้ยายน้อยนี่แต่ก่อนนี่เพิ่นเป็นคนที่บ่มักที่ซั่นเนาะ
บ่บ่บ่เสียน้ำเลขเพราะบาทดอก
เพิ่นเพิ่นว่ามั่นใจเพิ่นมาศรัทธาน้ำโตน้ำอากงเนาะน้ำปูเจก
สถานะผู้เจก พอเทืองบ่มาเราก็สิไปไหว
โอ้
สิไปกราบ
อืม
คันว่าพอเทืองบ่มา
เพราะว่าเพิ่นเกิดความศรัทธา
ทางบ้านปื้อบ้านใดสมมุติว่าบ่มาพอคนเราก็สิมานี่ล่ะเราว่าอยู่ผู้เดียว
อืม ครับ
พอเทืองก็สิบ่ลือสารหรือหยังเอาปูอุ้มไปดอกว่า
โอ้ยไปเจ้าไปเนาะ <laughs> จะไป
เออ
ไป
ลือ
เออ
นะเฮ็ด
ไปใส่
ก็สิเอาไว้นี่ล่ะ
แล้วก็ให้เพิ่นแล้วก็แล้ว
คันไผบ่มาพอคนเราก็มาไหว้ ขอเอาซื่อๆนี่ล่ะ
อืม พอเราศรัทธาของเราเนาะ
เออเราศรัทธา
เราศรัทธาเราเคยเห็น
คันเว้นไผบ่มาซอยมาซอยนี่เราก็เก็บดอกไม้สดเฮ็ดเนาะ
ตั้งแต่สมัยตะกี้ยังบ่ได้มีเด็กมีเบื่อเพิ่นก็เคยไปจุดธูปจุดเทียนบ่ได้เวลาบ่สบายมา
เออ เออ เพราะว่าแต่งงานใหม่ๆเพิ่นพาผมไปบ่นอยู่บ่หันล่ะ
ครับ
ให้เศร้าเจ็บเศร้าไข้เด้อผู้ขาเนาะก็ให้แต่พ่อแต่ผู้มีบุญ ให้ให้มาให้อยากให้พ่อแต่ผู้อยู่ในศีลในธรรม
อืม อืม
จังได้มาแถวนี้แล้วว่าเราก็ยึดหลักเนาะ
ครับผมโอ้เนาะ
จำได้แต่งงานใหม่แล้วพาผมไปบ่นอยู่หันล่ะ
ตั้งแต่พระได้มีศาลปู่เจกพุ่นเนาะ
ครับเพราะว่าเราป่วยมาสี่ปีเนาะงัวควายก็เมิด
เราก็นี่เราก็เลยยังศรัทธาเท่าทุกมื้อนี้
เออ เออ
แม่นว่าต่อไปข้างหน้าจะมีคนมาหรือบ่มีคนมาย่ายหน่อยเราก็ต้องไปไหว้คือเก่า
เออ
เพราะว่ามันเป็นที่เราศรัทธา
เออ
เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในใจของยายน้อย
เออ
จะว่างวดนี้ถ้าฟังเดี๋ยวคันวันมื้ออื่นคันเจอยายน้อยเดี๋ยวจะถามน้ำเล่าอยู่ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นลงทุนสิลงทุนหลายได้งวดนี้เพิ่นว่าขายซอยใส่เรื่อยว่าซั่น
<laughs> เสี่ยวอยู่ดอกเศร้าคูณเศร้าแนวจักเศร้าแนวใดเด้อผมว่าเนาะ
สิขายซอยใส่ว่าซั่น ซ่าแนวใดดีวะ
เออที่ใดอยู่ดอกเศร้าคูณเศร้าเออจักเศร้าหยังดอก
เศร้าเศร้าอีหยังที่ขายซอย ขายซอย
ว่าลงทุนนอนอ
มันบ่เศร้าแล้วกันเศร้านี่ว่าขายซอยบ่ใส่เออ
เศร้าผิดปกตินอ
ส่วนแต่ว่าส่วนตัวยายของลุงต้อมนี่ก็ห้าสองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
แค่มีหยังก็อีก
กับหนึ่งศูนย์ศูนย์แต่ก็ห้าศูนย์เท่านั้นน่ะมันก็คุ้มเดียว
หนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขที่ลุงต้อมเพิ่นมั่นใจเพราะว่า ได้ยินว่าปู่เจกเขาไปบอกเพิ่นเอาเงินไปให้เพิ่นนะครับท่านผู้ชมมือแรกให้เป็นสองร้อยห้าสิบแม่นบ่
เออ ครับ
วันนี้ก็ไปให้ร้อยหนึ่งวันนี้มือที่สามให้อีก
เพิ่นว่าร้านพอเตื้องล่ะบางหำให้ผมร้อยหนึ่งซื้อน้ำไปถวายกับเงินเพิ่นละให้เอามาให้ผมห้าสิบ
ห้าสิบ ครับ โอ
เพราะหมอนี่ให้ไปสองใบ
้ อืม
แต่ปู่เราก็หูจังได้ว่าอันบักหำให้ผมสองใบ
ครับ
ก็สิมั่นใจเนาะ เราก็ว่านี่ละแบ่งห้าสิบบักหำให้
อ๋อ
เออที่โตถวายนั่น แล้วก็ทอนมาให้ห้าสิบ
อ้าวอ้าว
เออน่ะ
โอ้เข้าใจแล้วบัดนี้เข้าใจละ
เออ
ปู่เขาไปบอกในความฝันครับผมเนาะ
เออ
แน่นอนครับท่านผู้ชมลุงต้อมบอกแล้วครับงวดนี้แน่นอน สองห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าและหนึ่งศูนย์ศูนย์
ก็ว่า งวดนี้คันไผบ่เอากับบ่ได้ก็สองคนนี้ล่ะได้เพิ่นว่า
อืม
ว่าบักหำกับผมน่ะต้องได้
ครับ เพราะงวดก่อนมันก็ถูกเนาะ
มันก็ถือ
งวดก่อนมันก็ถูกครับแอดมินอ้วนถูกครับงวดก่อนนี่
เออ เพราะว่าเพิ่นเว้ากับผมเนาะผมสิไหว้หม้องนี้สิได้หม้องนี้ล่ะเนาะเฮาลองเบิ่งเพิ่นก็มาทายนำผมนี่เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวลุงผมสิได้สองคนอีกเนาะเพิ่นว่าเออนั่นเห็นบ่บ่ไก่โตได้เนาะ
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมเนาะอย่างลุงต้อมเอง
ย่านได้สัมภาษณ์หลานเจ้าของที่บัดนี้เนาะบ่ไปใกล้ดอกบ่สัมภาษณ์ละเอียดดอกเนาะผ่านหลานเจ้าของนี่ละเนาะผู้สิได้
ครับ ครับผม
บ่อ้วนนี่บ่ธรรมดาคือกันเด้
ฟังเอาครับท่านผู้ชมฟังเอา
เดี๋ยวผมจะจัดเต็มให้ตามปริมาณที่ที่ให้น้ำแดงน้ำเขียวเดี๋ยวผมให้ลุงซื้อมาเดี๋ยวให้เงินไปซื้อเลยแม่ตะเคียนพญานาคผมก็จะจัดเต็มถ้าได้น้อยผมก็น้อยตามกำลังเพิ่นว่าได้เว้าเป็นคือกันนั่นน่ะเออ
อืม อืม <laughs> เอาครับท่านผู้ชม พอเที่ยงก็จะปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมตัวเลขอย่างที่ลุงต้อมเพิ่นมากแล้วครับงวดนี้ว่าฝันว่าปู่เจ๊กเขาไปบอกครับผมเอาเงินไปให้ มือแรกให้เป็นสองร้อยห้าสิบครับผมมือที่สองมาให้ร้อยหนึ่งบัดนี้ก็ได้ยินข่าวว่า หลานเอาให้เงินฝากเงินให้ลุงต้อมไปซื้อน้ำแดงน้ำสมมาไหว้ปู่เจ๊กหรือว่า
เออดูแลปู่เออ
ไหว้เจ้าแม่ตะเคียนหรือว่าปู่พญานาคอยู่หั่นละพอดีปู่เจ๊กเพิ่นก็หูจักเพิ่นก็เลยว่านั่นละเอาให้เงินเพิ่นนั่นละร้อยหนึ่งว่าให้หมอนั่นเป็นคนเอาให้ลุงต้อมครับผมกะเป็นตัวเลขครับผมจะบอกสรุปให้ฟังก็คือสองห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับผมท่านผู้ชมที่ อันลุงต้อมเพิ่นชื่นชอบงวดนี้สองห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ
แล้วก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับผมตัวเลขนี่แหละครับผมท่านใดชื่นชอบก็เอาซื้อประกาศจดไว้ครับผมเหลืออีกว่าหลายมือหรอกครับเดี๋ยวกออกแล้วครับเหลืออีกว่าหลายมือครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนั้นมืออื่นพอเที่ยงกระจ่ามา
จอด
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนผลไม้รากไม้มาไหว้อากงหรือว่าปุญญาตายายอีกครั้งหนึ่งครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกมืออื่นคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพอกันใหม่คลิปหน้าคือมืออื่นครับผม ไปละครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้ออย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงมันหมานกันสุขสุขคนไปละครับ นี่ครับวันนี้นั่งสัมผัสเอาอยู่สวนป่ายางเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าบ่ได้ลงไปศาลปู่เจกเพราะว่ามัน
เอาบรรยากาศ
คนบ่ได้ลงมาเนาะก็รอโอกาสคือมืออื่นครับผมจึงจะลงไปครับผม เย็นดีขนาดเลยครับท่านผู้ชม
ลมมือวือเนาะ
แมนอยู่